สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับผม เช้านี้ผมก็จะแกง นี่ครับ หน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนครับผม น้ำก็เดือดแล้วครับผม เราก็เอาหน่อไม้ดองใส่เลยครับผม หน่อไม้ดองที่ทำไว้ครับผม ใส่ขวดไว้ครับผม ก็เพิ่งใส่เกลือครับผมเพราะว่าหน่อไม้เขามีรสชาติ เค็มเปรี้ยวครับผม แล้วก็ตามด้วยปลาช่อนที่สับไว้ครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ก็ เมนูเช้านี้ครับผม วันนี้ผมก็ไม่ใช้เตาแก๊สครับผม ใช้เตาฟืนเตาถ่านครับผม ทำกับข้าวเช้านี้ครับผม ปิดฝาไว้ก่อนครับผม ตามด้วยแป้งนัวครับผม ใส่ลงไปเลยครับผม ปิดฝาไว้ตามเดิมครับผม ก็จะได้ สุกไวๆครับผม เราก็ไปเตรียมผักเตรียมอะไรไว้ใส่ครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับผม นี่ก็คือ แกง หน่อไม้ดองใส่ ปลาช่อนครับผม ปลาช่อนตัวโตๆครับผม น่าอร่อยอร่อยครับผม นี่ครับผมร้อนๆครับผม ก็ใกล้ สุกใกล้อะไรแล้วครับผม น่าทานมากเลยครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับผมเราก็เอา ผักชีและต้นหอม ใส่ลงไปเลยครับผม เราก็ ดูว่า รสชาติจะ จืดหรือจางไหมครับผมก็ลองชิมดูครับผม ว่าจะอร่อยไหม รสชาติเข้มข้นดีครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามา รับชมการ ทำกับข้าวแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆครับผม ผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับผม ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ให้ กับผมด้วยนะครับผม ผมจะได้ทำคลิป ต่อไปต่อไปครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ